ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สำหรับประวัติความเป็นมาของพระคลังในพระคลังมหาสมบัติเทพผู้ปกปักรักษาสมบัติของแผ่นดินนั้น เกิดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า เมื่อพระองค์ได้โปรดเกล้าให้ตั้งกรมเก็บขึ้นในเขตพระบรมมหาราชวังเพื่อดูแลและจัดเก็บทรัพย์สินแผ่นดิน ล้นเกล้ารัชกาลที่ ห้า ทรงโปรดเกล้าให้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระจักรพรรดิพงศ์ ให้ทรงกำกับดูแลกรมนี้ด้วยความไว้วางพระราชหฤทัย ต่อมาสมเด็จพระเจ้าฟ้ากรมพระจักรพรรดิพงศ์ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจัดสร้างเทวรูปพระคลังขึ้นเพื่อให้เป็นที่คุ้มครองปกปักรักษา พระราชทรัพย์ของแผ่นดินที่รวมเก็บไว้ในพระคลังมหาสมบัติและให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวแก่ทูลเกล้าฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่รับข้าราชการในกรมพระคลังมหาสมบัติให้มีขวัญกำลังใจ ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต โดยขอพระบรมราชานุญาตทำรูปปั้นเทวรูป พระคลังลักษณะคล้ายพระสยามเทวาธิราชเป็นบางส่วน พระคลังในพระคลังมหาสมบัติ เป็นรูปปั้นที่มีลักษณะเป็นเทวดา รอยืน ทรงเครื่องกษัตราธิราช สวมมงกุฎยอดชัย พระหัตถ์ขวาถือพระขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายถือดอกบัว เปรียบเสมือนมีเทวดาปกปักรักษาทรัพย์สมบัติทรัพย์สินสิ่งของมีค่าของแผ่นดิน ซึ่งต่อมาเป็นที่ประจักษ์ว่า เทวรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเทวรูปอื่น หรือองค์เทพอื่นๆ เพียงแต่ไม่เป็นที่รับรู้กันในวงกว้างของสังคมไทยเท่านั้นเอง แต่สำหรับในสังคมชั้นสูงและหมู่ข้าราชการในกรมเก็บนั้น รับรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ท่านเป็นอย่างดี ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ได้เปลี่ยนชื่อจากกรมเก็บมาเป็นกรมพระคลังมหาสมบัติ ภายหลังการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้มีประกาศใช้พระราชบัญญัติจัดตั้งกระทรวงและกรมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ในรัชกาลที่เจ็ด โปรดเกล้า ให้รวมกรมพระคลังมหาสมบัติ กรมเงินตรา กรมรักษาที่หลวงและกัตปนา และกรมกษาปณ์ สิทธิการเข้าด้วยกัน เรียกว่ากรมพระคลัง เปลี่ยนชื่อมาเป็นกรมคลัง ต่อมาเปลี่ยนเป็นกรมธนารักษ์ เมื่อวันที่ แปด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งภารกิจของกรมธนารักษ์ในความรับรู้ของประชาชนทั่วไปคือ ผลิตเหรียญกษาปณ์ เหรียญที่ระลึกในพระราชวโรกาส และในงานพระราชพิธีสำคัญสำคัญ และดูแลที่ดินราชพัสดุ แต่อีกหน้าที่หนึ่งของกรมธนารักษ์ที่สังคมไทยส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้คือ เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์คือ ดูแลรักษาทรัพย์สมบัติสิ่งมีค่าของแผ่นดิน ซึ่งเป็นงานฝีมือที่ทรงคุณค่า แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของชาติ ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ที่ตกทอดมาจากอดีต เป็นงานศิลปะชั้นครูที่งดงาม จากการสร้างสรรค์ของช่างฝีมือในราชสำนัก สร้างขึ้นจากทองคำ เพชรนิลจินดาที่ประเมินค่าไม่ได้ ทรัพย์สินเหล่านี้มีมากมายถึง เก้าหมื่น กว่ารายการ และมีเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ได้จัดแสดงในศาลา เครื่องราชอิสริยยศ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ และเหรียญกษาปณ์ในพระบรมมหาราชวัง และในปัจจุบันนี้เทวรูปพระคลังซึ่งมีลักษณะเป็นเทวดาหล่อยืน ทรงเครื่องกษัตราธิราช สวมมงกุฎยอดชัย ประดิษฐานอยู่ณห้องพระคลัง สำนักทรัพย์สิน ของมีค่าแผ่นดินในพระบรมมหาราชวัง เป็นดั่งเทพผู้พิทักษ์ปกปักรักษาพระราชทรัพย์และทรัพย์สินของมีค่าในแผ่นดินในพระคลังมหาสมบัติ และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของข้าทูลละอองธุลีพระบาทที่รับราชการในพระคลังมหาสมบัติรุ่นแล้วรุ่นเล่าสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่